ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อว่าจองยากที่สุดในประเทศไทย ก็คือจองยากรู้สึกว่าอันนี้เอาอ้อจองมาล่วงหน้าสองปี
อร่อยทุกจานเลยอะค่ะ
อร่อยทุกจานเลยค่ะ
ให้คะแนนเต็มหมดเลย
มีคนถ่ายรูปปกติไม่ถ่ายนะคะ
ฝึกอยู่ฝึกอยู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomOam Channel นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อว่าจองยากที่สุดในประเทศไทยครั้งที่แล้วเราพาไปร้านอาหารมิชลินสามดาวเจ้าแรกในไทยใช่ปะอันนี้คือร้านอาหารที่จองยากที่สุดในไทยนั่นก็คือชื่อร้านว่าคอสนะคะ
ครับ ถูกต้อง
เป็นร้านอาหารจีนฝรั่งเศสนะคะเป็นเหมือนแบบ
อืม
fine dining นั่นแหละใช่ ซึ่งเชฟเนี่ยก็คือเชฟไอซ์กับเชฟกุลคือเขาเป็นเจ้าของร้านลื่นรถภัตตาคารอาหารจีนมาก่อน
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันเลยนี่ แล้วก็แบบว่าอัปเกรดก็คือเหมือนเปลี่ยนลายก็คือมาทำเป็นแบบ fine dining ด้วย ซึ่งออกมาเคยมาน่าจะครั้งที่สี่แล้วนะคะ ก็คือจองยากรู้สึกว่าอันนี้เอาอ้อจองมาล่วงหน้าสองปี แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมี trick แน่นอนจะไปถามเขากันนะคะ
ครับ
ว่าจองยังไงให้จองได้แบบง่ายแล้วก็ทุกคนจะได้กิน
โอเคไปกันเลย
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเราเหมาปิดร้านวันนี้มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ นี่นะคะก็คือในร้านจะมีเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็มีเป็นห้อง private นะคะเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะได้มากสุดสิบสองคน และในห้องอ่ะปกติก็คือที่ออกมาก็คือแปดคน ด้วยความที่เราเหมานะคะ เหมารอบเลยก็คือจะได้เก้าคนนะคะ วันนี้ก็เลยแบบได้มากสุดยี่สิบกว่าคนเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ เป็นร้านแบบเล็กๆ แต่ว่าเต็มตลอด วันนี้เด็กๆเราจะนั่งข้างนอก แล้วก็ผู้ใหญ่นั่งข้างในจะมีคุณย่าอยู่ข้างใน นี่ล่าสุดนั่งตรงนี้นะคะที่มา ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้แอบเสียงแหบนิดหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกรดไหลย้อน ก็เลยคิดว่าเราโปรโมทซะเลยนะคะ นี่นะคะกัตทรูดูโอนะคะ แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนก็คือทานได้หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปเลยจะบอกว่าดีมาก เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะ หลังกินข้าวเสร็จก็เราต้องกินนะคะ ไปไปลองกัน ทุกคนแล้วก็จะมาบอกนะ อันนี้คือความลับมากๆ หลายคนจะไม่รู้ซึ่งออกมาทานรอบที่สี่ก็ยังไม่รู้เช่นกัน ทุกวันศุกร์เราสามารถสั่งเป็น premium course ได้ในราคา ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ก็คือยังไม่รวมพวก service charge พวก แวต อะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่วันธรรมดา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอร์สธรรมดา ก็คือประมาณ สามถึงสี่พัน บาท แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเหมาอะไรเงี้ยก็ลองถามแอดมินดูว่าเอ้ยจะขอเป็น premium course ได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกความลับหนึ่งคือใครที่เคยมาทานแล้วนะคะ ก็คือจองคิวทางไลน์เนาะแล้วก็บอกไปว่าเราเคยมาทานวันนี้วันนี้จองชื่อนี้ชื่อนี้ไว้ ก็จะมีโอกาสที่จะได้จองในรอบถัดไปได้ ซึ่งตอนนี้คิวรอบถัดไปก็คือต้นปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ก็คืออีก สอง ปีนะคะทุกคน แต่ว่าเนี่ยคือถ้าใครมีโอกาสแล้วก็เนี่ยจองแล้วก็พาเพื่อนๆคนอื่นมาต่อนะคะ ก็จะได้ทานร้านคอสแน่นอน ซึ่งจะบอกว่าอร่อยมากๆ และเดี๋ยวลองถามเชฟอีกทีนึงเผื่อแบบมีอะไรที่แบบพิเศษกว่านี้ที่ยังไม่รู้อีกนะคะสำหรับคนที่ติดตาม YouTube นะคะ สมาชิกในวันนี้นะคะของเราที่มาทาน <laughs> มีอากงอาม่าด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ คุณน้องเอิญเพิ่งมาทานสดๆร้อนๆ <laughs>
ไข่ตุ๋นตัวนี้ผมใช้ซุปทำจากตัวหมูกับตัวแฮมยูนานมาทำเป็นซุปข้างล่างผสมกับไข่เป็นซุปจีนๆหน่อยข้างบนผมใส่เป็นกุ้งแดงมาจากมาซาร่าครับมาซาร่านี่เป็นเมืองในเกาะซิซิลีเป็นเมืองที่มีท่าเรือใหญ่ๆเลยแล้วก็ตัวกุ้งตัวนี้หวานๆรสชาติสดชื่นหน่อยผมดองกับน้ำมันยูสุไว้ก็ตัวซุปเนี่ยผมมีขูดตัวเลมอนจากอิตาลีลงไปด้วยเป็นอามาฟี่เลมอนนะข้างบนผมใส่เป็นคาเวียร์จากเซี่ยงไฮ้คาเวียร์จีน
อิตาลี อิตาอาดมดมอีกทีดิ
ครับ ไข่ของอิตาลีครับ
อื
ครับ
ม มีชื่อกัปตันด้วยนะคะว่ากัปตันคนไหนเป็นคนจับ
เซ็นสดแล้วล่ะ
เออ
ผมชอบมากมันมีหลายแบรนด์นะที่ผมชิมแล้วผมว่า
คือจานแรกก็มีเรื่องราวแล้วที่เป็นไข่ตุ๋นนะกุ้งอันนี้คือแบบมีกัปตันถ่ายรูปมาด้วยกัปตันเซนว่ากัปตันคนไหนเป็นคนจับมามีติด
ตอนนี้ที่โรยที่ผมได้อยู่
จี ไอ ด้วยกัปตันที่เป็นคนจับชื่อเปาโลและเป็นกุ้งที่มาจากอิตาลีนะคะเกาะซิซิลีคือแบบมีเรื่องราวมากนะคือกุ้งมันแบบมาประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ตัวเองทุกคนมีเรื่องราวตั้งแต่จานแรกเอิญเป็นไงคะจานแรก
อร่อยมากนะคะ ก็คือจริงๆชอบทุกจานอยู่แล้ว
หวานมาก
ตั้งแต่มาที่นี่ก็คือชอบทุกอันนะคะ
อืม
ไม่มีอันไหนที่ไม่ชอบเลย ก็คือสาย จริงๆไม่ได้เป็นสายกินนะ แต่รู้สึกว่าชอบร้านนี้มาก ก็คือเมนูทุกเมนูอร่อย
อืม
แล้วก็ราคาดี
อืม
reasonable price นะคะมาได้
อืม
จองเป็นปีอะ
สองปี
เอออาจจะต้องรอ
เต่าเตอร์ย่างกับซีอิ๊ว
จีนแล้วใช้กระดูกปลาต้มกับตัวซีอิ๊วหลายๆอย่างแล้วก็ใส่กับผักลงไปด้วยทำให้ซีอิ๊วมีรสชาติหวานๆ
โซเมน scallop อูนิแต่ว่าของเอิญ
เมืองไทยที่เรากินจะมาจาก frozen ตัวนี้ไม่ใช่ frozen เลย texture มันจะหวานแล้วก็
พอเอิญไม่กินของเอิญมันก็จะเป็นอย่างนี้ดู lobster ดูดีมาก
ใส่สดเลยครับเพิ่งลงเครื่องเมื่อใส่ข้างบนเป็นตัว
มีคนถ่ายรูปปกติไม่ถ่ายนะ
ฝึกอยู่ฝึกอยู่
เฮ้ย ได้อยู่นะ
ล็อบสเตอร์ฝรั่งเศสเอามาย่างนิดนึงแล้วก็ซอสเนี่ยทำจากเปลือกกับหัวเขาซอสเหมือน lobster bisque เป็นซอสมันกุ้งนิดนึงแล้วก็เราใส่ซีอิ๊วจีนใส่เหล้าจีนใส่กระเทียมใส่ขิงลงไปทำเป็นซอสแบบกระเทียมซีอิ๊วนิดนึงแล้วก็ข้างบนผมใส่เป็นอูนิกับแผ่นต้นหอมข้างบนโอเคครับใช่ครับลองดู
ดูดีสวยของเอิญสวย สวยมาก
อยากให้สับปะรดเป็นซอสเปรี้ยวหวานจากจีนๆน้ำจิ้มหมูกับเปรี้ยวหวานอารมณ์ประมาณนั้น
โอ้ใส่แอปเปิลสับปะรด
แล้วก็ข้างบนผมโรยเป็นหอยเชลล์แห้งกังป่วยอบกรอบมาข้างบน
อ่าหอยเชลล์แห้ง
กรอบๆผมแล้วก็
คุณน้องไม่ทานคุณน้องก็เลยได้ข้าวพองนะคะ
ทาข้างบนด้วยเข็มฉ่าย โรยกับปู
อันนี้นะคะคือโฟกา
ที่นี้ผมกับ
เอามองไม่เห็น แต่ขอถามคุณผู้ชายก่อนเพราะปกติพี่โตว่าไม่กินโฟกาแล้วก็ไม่กินแบบเครื่องในไม่กินอะไรอย่างนี้เลย เป็นยังไงแบบนี้
แล้วก็ชิ้นนี้ผมเอามาตัดเสิร์ฟ
ได้ใช่ไหม ดี
เพราะมันเปรี้ยวหวานมันก็เลย
ที่สวย
อืม
กลบกลิ่นคาวได้ดี
แล้วก็เมนูนี้เอิญชอบใช่ไหมคะ
ชอบมากนะคะ จริงๆอยากกินสองอัน
อยากกินสอง
ขอพี่วินอยู่แต่พี่บอกว่า
พี่วินไม่ให้
ให้จ้ะแต่ไม่เอาเอง
อ่ะ
ใช่ไหม
<laughs> พี่บอกว่าเดี๋ยวกินเยอะเกินแล้วเดี๋ยวจะคอเลสเตอรอลสูง
อ๋อ
ไม่ให้วันนี้แหละกลัววันนี้จะไม่รอด
กินกันจะบอกว่าผ่านไปสามจานนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เส้นโซเมงเมื่อกี้อ๋อมชอบมาก โคตรชอบชอบสุดๆ อันนี้มันเป็นเมนูที่เหมือนอ๋อมไม่เคยกินเลยครั้งที่ผ่านๆมานะ แต่อย่างโฟกาก็มีแต่มันจะไม่ใช่ซอสแบบนี้ ดูเนื้อดิ อืมอืมอร่อยมากนุ่มมากเหมือนกินเต้าหู้เลยอะฟินนะอืม
ชาที่นี่เขาจะทำโดยการคั่วดอกไม้ลงไปด้วยตอนจบใช่ทำให้กลิ่นเขาหอมๆทานง่ายหน่อย
ต้งดิ่ง ชาอูหลงจากไต้หวัน คั่วดอกไม้ตอนจบลงไปด้วยนะคะตัดความมันจากฟัวกราเมื่อกี้
เมื่อกี้ฟัวกรามันมันแล้วก็รสชาติ flavorful มากๆเรา clear palate นิดนึงก่อนไปเริ่มเสิร์ฟเริ่มเสิร์ฟ
อืม
หอมไหมไม่ขม่สบายมาก
นี starter ผ่านไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ จานให้เลือกกันก่อนเลยว่าชอบอันไหนมากที่สุด เลือกไม่ได้เลยอะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นที่โปะด้วยคาเวียร์แล้วก็กุ้ง
ถูกต้องถูกต้อง
ของในดีนะเอิญค่ะผ่าน starter ไป สี่ จานแล้วชอบอันไหนมากที่สุดคะขอ
โฟกาแน่นอนนะคะก็คือไม่ต้องเลือกเพราะว่าเป็นจานที่ฉันชอบอยู่แล้วก็คือมาทีไรก็จะชอบโฟกาเป็นอันดับหนึ่ง
ส่วนอ๋อมนะคะ เลือกไม่ได้แต่ขอให้คะแนนสี่อ๋อมขอเลือกสามที่อ๋อมชอบ ก็คืออ๋อมขอเลือกไข่ตุ๋นอ๋อมเลือกโซเมนแล้วอ๋อมก็ขอเลือกโฟกาได้ไหม
อะไรวะสี่ของเลือกสาม
ขอได้ไหมคือที่จริงอร่อยทุกอย่างเลยอะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าส่วนของ
โกง
main เนี่ยจะมาอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นชานะคะต้งดิ่งมาจากไต้หวัน ซึ่งเป็นแบบการตัดเลี่ยนจากฟัวกราที่กินไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ main course ซุปกระเพาะปลาใส่ยาจีนเข้าไปนะคะ
เรามาตุ๋นสิบสองชั่วโมง ซุปตัวนี้ก็
ให้เลือกสี่จานแรกชอบจานไหนมากที่สุดคะต้องเลือกถ้าคุณต้องเลือก
เลือกไม่ได้อะ
เลือกไม่ได้ค่ะ
ปากก็ดู
อร่อยทุกจานเลยอะค่ะ
อร่อยทุกจานเลยค่ะ
ให้คะแนนเต็มหมดเลย
เอ๊ะ
รสชาติดีด้วย ไม่ไม่ขมไม่เผ็ดไม่อะไร
นี่ นี่นะคะ
เก๋ากี้ห่วยซัวยาจีนตรงนี้เป็นกลอยจีนเหมือนคล้ายๆพืชตระกูลหัว แล้วก็เป็นหอยเชลล์แห้งเมื่อกี้ที่เราโรยอยู่ข้างบนโฟกราใช้นี้ทำแต่ว่าเอาไปตุ๋นให้นิ่มแล้วก็อบแห้งอีกรอบหนึ่งอันนี้ผมใช้เป็นโสมจีนตุ๋นลงไปด้วยแล้วก็มีเขากวางครับ
อืม เขากวางด้วยนะคะ นี่เขากวาง เมนูนี้นะคะ ต้ม สิบสอง ชั่วโมง การต้มที่ดีก็คือมันจะต้องซุปใสมาก ซึ่งที่นี่ต้มแบบซุปใสมากนะคะ แล้วก็ที่คนอาจจะงงว่าเอ้ยเขากวางเอามาใส่ไปตัดเขากวางหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือกวางจะผลัดเขาทุกปีอยู่แล้วนะคะ ที่เชฟบอก เหมือนคนตัดเล็บอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยจะไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้ไปทารุณกรรมสัตว์หรืออะไรเงี้ยนะคะ
อันนี้คือเขากวางนะ
อู้หนูมี daddy
คนมี
daddy เดี๋ยวให้ daddy กินเขากวางให้ดู อืม
แพงที่สุดเพราะว่ามันงอกใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เขากวาง อ่าเป็นไง
เหมือนเคี้ยวฟองน้ำแข็งๆอืมเหมือนฟองน้ำ
อืม แต่มีประโยชน์
อืม
ก็กินเข้าไป
คนจีนเชื่อว่าบำรุงกระดูก
อ่า อันนี้คือแบบในถ้วยนี้นะคะ คือแบบบำรุงกระดูก บำรุงตับไตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นแบบคุณภาพดีมากสรรพคุณทางยาทั้งนั้น แล้วก็แบบแต่ดีต้องบำรุงนะคะ เตรียมตัวที่จะมีลูกคุณก็ต้องกินเข้าไป
เป็นเป็นเป่าฮื้อที่เอามาตุ๋นกับซีอิ๊วแล้วก็ไปตากแห้งครับ แล้วก็เคี่ยวกับตัวซอสทำจากไอเบริโกแฮมใส่ปีกไก่ซี่โครงหมู แล้วก็มีเอ็นหมูใส่ทรัฟเฟิลนิดหน่อยกลิ่นก็เข้มๆหน่อย texture ของฮื้อหนึบๆแบบคนจีนเรียกกากา
ดูดีมากอ่ะ
กินแล้วได้เคี้ยวนิดนึง
เมนูนี้นะคะคือปูผัดผงกะหรี่นะคะ ดูดีมากเป็นลมอันนี้คือปูคือยี่สิบคนก็ปูยี่สิบค่ะใช้
ไม่ใช่ปูสิบตัว
ปูสิบตัว
หนึ่งตัวมีสองกล้าม
หนึ่งตัวประมาณหกขีดถูกไหมใช่ก็เป็นก้ามอ่ะเดี๋ยวดีให้เดี๋ยวดีหยิบก้ามออกมาให้ดู
แสดง
ของโปรดพี่อีกแล้ว ดูดีมากพี่โตชอบปู
ชอบปู
เอิญดูดีมากนะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะคะ
โอ้ยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
กลิ่นหอมมากดม
ผักคล้ายๆคะน้าที่ใหญ่ๆ
อืม อูโน่เป็นไง
ให้ออกติดหวานแล้วก็เผ็ดๆเปรี้ยวๆนิด
วิน
แก๊งคอเลสเตอรอลชอบปูกันสามคน
นึงจะได้เข้ากับจาน
เออแก๊งคอเลสเตอรอลสูงนะคะสามหนุ่มนี้แต่ว่าชอบกินปู
คือปูที่ดีก็คือปูที่
แล้วข้างล่างมีอันนี้ด้วยนะเห็นป่ะเป็นข้าวญี่ปุ่น
กินเข้าไปรู้เลยว่าเป็นแน่
ผัดกับไข่เป็ด หอมมาก ข้างล่างเป็นรังนก โอเค ขนมอันนี้นะคะ ก็คือข้างล่างเนี่ยเป็นรังนกนะ แล้วก็ไอศครีมอ่ะเป็นไอศครีมชานะคะ ก็คือต้าหงเผานะคะ
ป้าหงเผา
ต้าแปลว่าใหญ่หงคือสีแดงภาษาจีนใช่ไหมเผาก็คือเหมือนเป็นผ้าใช่ปะเออเป็นชา แล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ยมาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็โรยด้วยโรยด้วยอะไรอะผลไม้ส้มหรืออะไรสักอย่าง
อืม
เลมอนอามาฟี่ครับ
เลมอนทุกคนอามาฟี่โอเคจากอิตาลีนะคะ
อามาฟี่เลมอนเปลือกเลมอน
ให้ทุกคนดูเป็นยังไงคะรสชาติ
หอม
อามาฟี่เลมอนก็ถือเป็นหนึ่งในเลมอนที่ดีที่สุดในโลก
อืมอิตาลีตอน
มาจากอิตาลีตอนกลางเราใช้เปลือกเขามาทำขนมทำไข่ตุ๋นจานแรกที่เรากินกุ้งเข้าไปไข่ตุ๋นกุ้งแล้วก็ใช้น้ำเขาไปทำซอเบต์จานเมื่อกี้ที่มีพีชและมีเปรี้ยวๆเปรี้ยวจากเลมอน
อ๋อ อ๋อ อ
กับใช้น้ำมาแล้วก็เปลือืก
ม เขาบอกว่าเลมอนอามาฟี่คือเลมอนที่ดีที่สุดในโลก อิตาลีตอนกลางถึงตอนใต้
ชอบมากเลย
ซึ่งพี่ไอเขาก็เอาเลมอนอะไปใส่ในซอเบตด้วย ไอศครีมพีชเมื่อกี้เอาไปใส่ในไข่ตุ๋นด้วยนะคะ ดีมาก หรือว่าพี่ชอบอันนี้ ไม่หวานมาก เปรี้ยวๆสตรอเบอรี่
คือรังนก
หอมๆ อืมโอ้ยอันนี้
ข้างล่างผมทำเป็นฐานทำจากเมอแรงไข่ขาวกับน้ำตาลแล้วก็มีแห้วมีข้าวเหนียวมีมูสเปลือกก็มูสแปะกล้วยข้างบนส่วนอีกชิ้นหนึ่งเป็น mille-feuille ทำเป็นพุทราทอดครับข้างในเป็นไส้พุทรากับวานิลาเบอร์รี่อยู่ข้างในเป็นขั้นด้วยแป้งพับแบบฝรั่งเศส
ทานเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าคุ้มค่ามากกับราคาที่ได้ เพราะว่าที่จริงอ่ะมีสิบกว่าอย่างคือตกจานละประมาณแบบ
ประมาณห้าร้อย
เออประมาณห้าร้อยคือคุ้มมากคือถ้าไปทานร้านอาหารทั่วไปอ่ะคือแค่เป่าฮื้อก็คงเป็นพันๆแล้วอ่ะ
แต่วัตถุดิบเขาดีวัตถุดิบเขาดี ใช่มีเป่าฮื้อมีหูฉลามเนาะแล้วก็
ใช่มีปูก้ามปูมีอะไรเงี้ย
ของเขาก็ เออ
คือแบบดีมากแล้วอิ่มมากนะคะ
ชาเชอดี ถือว่าคุ้มนะอันนี้ถือว่าคุ้ม
คือคุ้มเลย คือบอกเลยว่าหาจองกันมาเถอะ ก็คือวิธี trick ไม่มี ก็คืออย่างที่แจ้งคือหา refer มาว่าใครเคยมาทานก็จะได้เร็วสุดก็คือ
อืม
สองห้าเจ็ดศูนย์ ต้นปี หรือ trick จริงๆ ก็คือถ้ารู้จักกับเจ้าของหรือญาติเจ้าของเขามีโควต้าไปขอเขาซะ คือถ้าสมมติว่าญาติเจ้าของแบบไม่ได้ใช้โควต้าก็คือขอเขาได้อย่างนี้ซึ่งเราก็ขอเพื่อนเหมือนกันเพราะเพื่อนเป็นญาติกับพี่ไอก็คือแบบถามพี่ไอได้แหละ
อืม ครับ ถูกต้องถูกต้อง คงกลับมาแน่นอนร้านนี้อร่อยมากอร่อยมาก
คงได้กลับมาแน่เดี๋ยวพามามามาด้วย แนะนำคุ้มค่าอร่อยทุกอย่าง แต่ถ้าให้เลือกสามจานที่ชอบชอบอะไรบ้าง
ชอบไข่ตุ๋น <chuckles> ยังคงชอบจานแรกไข่ตุ๋นโซเมง
อ่า เหมือนหนู
แล้วก็เป๋าฮื้อ
เหมือนหนู
อะไร
เอออุ้ยใจตรงกันเหลือเกิน ใช่ชอบมากนะคะทุกคนแต่เธอจริงๆอร่อยทุกอย่าง บอกเลยแล้วดีมากแล้วก็เชฟคือพี่ไอซ์ทำทุกอย่างด้วยใจแล้วก็วัตถุดิบดีจริง
มีคนยืนยิ้ม อืม
ๆ อันนี้คือทำแบบเพราะว่าความรักในการชอบทำอาหารจริงๆอ่ะคือแนะนำมากๆร้านนี้นะคะคอสนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปรอดูว่าพวกเราจะพาไปกินร้านอาหารที่แบบจองยากหรือมีกิมมิคอะไรแปลกๆอีกบ้าง ก็รอดูใน AomOam Channel นะคะ